เกษตรกรที่จังหวัดกระบี่ครับเลี้ยงตะพาบน้ำพันธุ์ไต้หวันเพื่อป้อนตลาดเนื้อตะพาบน้ำแล้วก็ชำแหละพร้อมกับปรุงนะครับได้ราคาดีกิโลกรัมละถึงห้าร้อยห้าสิบบาทเลยครับ เป็นการเจาะตลาดสำหรับผู้บริโภคตะพาบน้ำพันธุ์ไต้หวันโดยเฉพาะครับนี่เป็นการเพาะเลี้ยงของนายสนานเจียมกำเนิดอายุหกสิบเอ็ดปีเกษตรกรหมู่หนึ่งบ้านปากน้ำตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ครับเป็นเกษตรกรดีเด่นด้านการประมงระดับภาคปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยครับโดยไปขึ้นทะเบียนเลี้ยงตะพาบน้ำพันธุ์ไทยเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาครับแต่ว่าตะพาบน้ำพันธุ์ไทยเนี่ยเป็นสัตว์น้ำที่ได้รับการคุ้มครองก็เลยไปทดลองเลี้ยงตะพาบน้ำพันธุ์ไต้หวันเพิ่มด้วยครับผ่านมากว่า ห้า ปีประสบความสำเร็จนะครับสามารถเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ตะพาบน้ำทั้งพันธุ์ไทยแล้วก็พันธุ์ไต้หวันได้มากขึ้น โดยได้มีการเพาะเลี้ยงตะพาบในบ่อปูนซีเมนต์นะครับขนาดกว้าง สองคูณสอง เมตรรองพื้นบ่อด้วยทรายแล้วก็มีบ่อทรายบนบกด้วยเพื่อให้ตะพาบหลบซ่อนตัวฝังตัวเองในพื้นทรายเลียนแบบตามธรรมชาติ อาหารที่มีก็ให้พวกอาหารเม็ดพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับพอเลี้ยงได้อายุ หนึ่ง ปีครับตะพาบเนี่ยก็จะมีน้ำหนักประมาณ เจ็ด ขีดจนถึง หนึ่ง กิโลกรัมถ้าเลี้ยงต่อไปถึง สอง ปีครับน้ำหนักก็จะประมาณ สอง กิโลกรัมต่อตัวตอนนี้ก็สามารถจำหน่ายได้ครับส่วนการจำหน่ายเนื้อตะพาบน้ำนะครับทำได้เฉพาะพันธุ์ไต้หวันก็จะมีการชำแหละพร้อมปรุงกิโลกรัมละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเลยครับ
ในในการเลี้ยงถ้าจะเอาลูกพันธุ์ก็คือต้องจัดอ่าบางครั้งก็บางฟาร์มก็จะจ่ายอ่าแม่พันธุ์สามตัวอ่าพ่อพันธุ์หนึ่งตัวหรือว่าบางฟาร์มก็อาจจะจ่ายอ่าสี่ตัวต่อหนึ่งตัว อ่าเร็วเตอ่าตรงนั้นเร็วเตอ่าพื้นที่บริบทในการเลี้ยงอ่าระบบการจัดการของฟาร์มครับมันค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงแต่ว่าอ่าก็คือประมวลภาพรวมรวมกันอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งก็คือไม่เกินนั้นครับคืออ่าพ่อพันธุ์หนึ่งตัวแล้วก็คือแม่พันธุ์อ่าสักประมาณอ่าสี่ตัวถึงห้าตัวเต็มที่แต่ต้องอ่าต้อง balance กันคืออ่า พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ก็คือต้องใส่ใกล้เคียงกันคือน้ำหนักมันก็ต้อง balance กันครับ
ส่วนพ่อแม่พันธุ์ตะพาบน้ำพันธุ์ไทยครับก็ต้องมีอายุ สามถึงสี่ ปีก็จะสามารถออกไข่ได้ครับโดยตะพาบน้ำพันธุ์ไทยจะออกไข่ปีละหนึ่งครั้งนะครับส่วนตะพาบน้ำพันธุ์ไต้หวันก็จะออกไข่ปีละสามครั้งโดยแยกบ่อผสมพันธุ์นะครับมีบ่อทรายสำหรับให้ตะพาบวางไข่ก็ใช้ตัวผู้หนึ่งตัวในอัตราส่วนตัวเมียสี่ตัวครับเลือกขนาดตัวที่ใกล้เคียงกันน้ำหนักใกล้เคียงกันแล้วก็ปล่อยลงไปครับ เผื่อใครสนใจครับอยากไปศึกษาการเพาะเลี้ยงแบบนี้ได้ครับติดต่อได้ที่สนานฟาร์มนะครับมีเบอร์ไว้ให้ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง ครับ